สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนตะนาวนะครับแล้วก็เดินไปด้านในเนี่ยทางด้านซ้ายมือจะเป็นถนนข้าวสารนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเล่นที่ถนนพระอาทิตย์เอา <laughs> เนี่ยตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับก็คือเดินเข้ามาด้านใน โอ้ ยมีรถมีใส่อะไรผ่านด้วยเนี่ย งดให้บริการ <laughs> นี่แต่อันนี้คือถนนข้าวสารนะทุกคนจะทางซ้าย ไปไปเดินตอนนี้เลยเหรอตอนบ่ายโอ้บ่ายสองเลยไปก็เดินเข้าไป
หรือว่ายังไง
เฮ้ยเราเดินไปทางนี้ดีกว่า นี่ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้านี้ก่อนนะเพราะว่าว่าจะไป วัดนะ ไปไหว้พระวัดรู้สึกจะมีวัดบวรวัดชนะสงครามอยู่ฝั่งนู้น เอออันนี้บรรยากาศ ช่วงบ่ายสองนะครับ เดี๋ยวถนนข้าวสารเดี๋ยวเราค่อยมาเดินตอนค่ำๆหน่อย ตอนนี้ซันมาจากบ้านเนอะ ก็คือนั่งรถสาย สี่สิบสี่ นะครับมาลงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็วิ่งข้ามมาถนนตะนาว แล้วก็กำลังเดินยาวๆไปเพื่อที่จะ ไปทางนู้นบางลำพูไปถนนพระอาทิตย์อะไรเงี้ยนะ ก็จะมีให้เราเดินเล่นอยู่ ไปเดี๋ยวเราเดินยาวๆไปด้านนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะมีแบบขาย เอ่อเหมือนพวกกำไลพวกอะไรเงี้ยนะ ร้านขนมปัง เฮ้ยร้านขนมปัง เฮ้ยร้านขนมปังเยอะแยะเลยอ่ะ มันก็มีของกินแบบแล้วแต่ว่าเราอยาก ได้อะไร เดี๋ยวเดินยาวๆไปทางด้านหน้านะครับ โอ้ร้านไอศครีมแถวนี้มีร้านของกินเยอะอยู่เหมือนกันนะ มีทั้งแบบว่า ร้านคาเฟ่ร้านอาหารอะไรนะครับ ก็คือเดินมาก็บางลำพูแล้วเนี่ย อืม นี่ไง วัด นี่วัดบวรปะ อ๋อแต่เขากำลังปรับปรุง อ่าทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อเนื่องนะฮะ ไปไปเดินดูบรรยากาศกันอุ้ยสายหกบางลำพู อันนี้คือ <laughs> ลงปุ๊บแล้วก็เดินเล่นนะ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนี่ยมีของกินมีร้านกาแฟมีอะไรเงี้ยแบบเยอะแยะมากมาย ถ้าเราเดินไปเลี้ยวซ้ายจะเป็นวัดชนะสงครามแล้วถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นห้างบางลำพูอ่ะตั้งหัวเสงนะบางลำพู อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ตอกสเต๊ะอ๋อเดินชิมลางที่บางลำพูนี่ตอกสเต๊ะ มีแค่นี้เหรอ อ๋อประมาณนี้นะทุกคนโอ้โห เสื้อผงเสื้อผ้าเยอะอยู่นะอุ้ยตรงนู้นก็มีรถเมล์ผ่าน เดี๋ยวเดินเดินเล่นๆกัน เราไปหา ของกินก่อนดีกว่าทุกคน หาของกิน ตอนนี้บ่าย นี่ไง อุ้ยร้านกาแฟ โอ้ ร้าน ต่างๆนานา อืม คือแบบว่า ของขายก็เยอะนะในเสื้อผ้าริมถนนนะครับอันนี้คือแถวบางลำพูนะ อ๋อ ร้านขายของ โอ้ย ของกิน ไปหาข้าวกินกันก่อนทุกคน นี่ไงห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสง อ๋อเป็นตั้งหัวเสงซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตด้านใน ร้านขนม อุ้ยอะไรร้านอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเป็นแบบอันนี้คือตั้งหัวเสง ห้าง ห้างไม่ปิด ห้างไม่ปิดเปิดสิบโมง อ๋อ นี่ไงเขามีแบบของขายอยู่ข้างในเต็มเลยตั้งหัวเสงแล้วก็ของกิน เราจะไปกินข้าวอะไรดี เฮ้ยกล้วย นี่ ออกมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอ้นี่ ตอนนี้เรากำลังเดินไปถนนพระอาทิตย์นะครับทุกคนก็คือเดินผ่านตรงแบบบางลำพูตรงนี้มาหน่อยนึงเนาะ เราตั้งใจว่าจะมาเดินเล่นที่ถนนพระอาทิตย์กันก็เลยอาจจะไม่ได้แบบแวะบางลำพูเยอะเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะมานะ เดิน เดินผ่านร้าน คือกลิ่นใบไม้ แรงมากเลย นี่ บางลำพูอันนี้คือแยกบางลำพูนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ ลงไปด้านล่าง เดี๋ยวไปทางนี้ แต่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางนะครับมีบรรยากาศนะตรงแยกบางลำพูทางซ้ายของเราเนี่ยคือก็จะมีวัดชนะสงครามมีห้างตั้งหัวเสงมี ถนนข้าวสารเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเดินกันช่วงค่ำๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่ถนนพระอาทิตย์กันก่อน รอข้ามถนน ไปตอนนี้เขียวแล้วนะครับถนนจักรพงษ์ที่เราอยู่ไป ไปทางนี้ไปทางนี้ นี่ไงป้อมพระสุเมรุพระที่นั่งสันติชัยปราการเราจะไปทางนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปเอ่อเดินเล่นถนนพระอาทิตย์ไปหาของกินแล้วก็ จะไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะนะครับชมพระอาทิตย์ตกดินนี่แต่ว่าจะอยู่ <laughs> อยู่ถึงหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้นะทุกคน เดินไปเรื่อยๆ คือ ตอนนี้ก็ เราก็มากันด้วยรถสาย สี่สิบสี่ นะเพราะว่าเรามาจากทางลาดพร้าวนะครับสาย สี่สิบสี่ ก็มาลงที่ อนุสาวรีย์ โอ้มาลงที่อนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินมาลัดมาทางแถวแถว ถนนข้าวสารลัดมาทางบางลำพูแล้วก็เนี่ยเดินมา หน่อยเดียวนะครับไม่เยอะ คือจริงๆอ่ะมันอาจจะมีแบบว่าหลายช่องทางหลายจุด โอ้ยเนี่ยขนมเบื้อง ขนมเบื้องน่ากินเชียว จะกินไหม อุ้ยทอดมะพร้าว เออมันมีไส้เค็มมันไม่มีไส้หวานเอ้ยอันนี้รถเมล์สายอะไรเดี๋ยวดูซิเผื่อว่า เผื่อว่าจะมีแบบว่าคนมาตาม สายสี่สี่เอ้าสายสี่สี่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเดินแบบเล่นๆไปเรื่อยๆนะทุกคน ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยเห็นแบบเห็นป้อมแล้ว อุ้ยมีข้าวข้าวมันไก่ มีข้าวมันไก่มีอะไรนี้ด้วย มาโซนถนนพระอาทิตย์ก็จะมีของกินเยอะนิดนึงตอนนี้เรา กำลังแบบ เดินอยู่เนาะ อาจจะ สาวเท้าเร็วนิดนึง <laughs> ตรอกไก่แจ้นะฮะอุ้ยนี่ไงตรอกไก่แจ้ อืม นี่เหรอ ตรอกไก่แจ้ ดูแบบบรรยากาศอ๋อบรรยากาศมามาถ่ายรูปได้เลยนะนี่มัน เป็นแบบร้านกาแฟ ร้านข้าวร้านอะไรเงี้ย เออสวยงาม สวยดีนะ ร้านตอนเย็นร้านกลางคืนร้านอาหารอะไรเงี้ย นี่ ป้อมพระสุเมรุอยู่ด้านหน้าอันนี้คือพิพิธภัณฑ์บางลำพูนะครับ พิพิธภัณฑ์บางลำพู จะเดินไป
เหรียญให้เราเนี่ย จะได้สี่สิบกว่าบาท
อุ้ยร้านร้านข้าวต้มปะ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ นี่ ด้านหน้าของเราคือสวนสันติชัยปราการครับ ไหน เนาะอยู่ด้านข้างกับสวนสันติชัยปราการเลยเนี่ยนี่มาถึงแล้ว ถนนพระสุเมรุนะครับ <laughs> สุดสิ้นสุดแค่นี้นะถนนพระสุเมรุนี่ตอนหลังจากนี้ก็คือจะเป็นถนนพระอาทิตย์ยาวๆไป แหมมีนักท่องเที่ยวมาแบบเยอะแถวนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับมันจะเป็นโซนแบบถนนท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้กับสนามหลวงเนาะ อ่ะเดี๋ยวแบบเดินดูอุ้ย ร้านร้านขายของฝากเหรออ่ะ ไป เดินหาของกินก่อนเราอะ อุ้ย อืม เดี๋ยวตอนเย็นมาเดินเล่น เดี๋ยวให้มันเย็นกว่านี้ก่อน ใช่ ร้านขนมนมเนยร้านของหวาน ของกิน อุ้ยคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะอันนี้คือจริงๆอะทางเนี้ยก็คือแบบจะได้ feel อันนั้นเลย เหมือนได้ feel เหมือนถนนทรงวาดเลยทรงวาดก็จะแต่ว่าทรงวาดอาจจะน้อยกว่านี้ที่เนี่ยจะมีจุดมุมถ่ายเยอะ ต่อเขียนนิวาส ด้านใน อืม อุ้ยผัดไทย ผัดไทย ร้านผัดไทย นี่ไงที่มาที่มากินตอนนั้น ร้านคาเฟ่ เดี๋ยวเราไปหาหาข้าวกินก่อนไง ไปหาอะไรกินกันก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรตอนนี้ <laughs> กำลังเดินหาอยู่
ไอ้นี้กว่านี้นิดนึง
อุ้ย สวยอยู่นะมุมแต่ละมุมของเขาอะ อืม ส่วนมากเขาจะเป็นแบบร้านอาหารเป็นตรอกเป็นซอกเป็นซอยอะ คนเดี๋ยวว่าพาเดิน ไปดูด้านหน้าก่อน ถ้าด้านหน้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะวนกลับละ อ๋ออันนี้แบบ อ๋อโคโคนัท ร้านเฮ้ยนี่ไงด้านอะไรก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว อืม โหเป็นแบบร้านส่วนมากจะเป็นคาเฟ่เป็นร้านแบบอาหารเล็กๆ feel แบบว่าเหมือนอยู่ อยู่ถนนที่แบบว่าเป็นทะลงทะเลอะไรเงี้ย สมมติเราไปภูเก็ตไปกระบี่อะไรเงี้ยใช่ไหมถนนร้านค้ามันจะเป็น feel นี้แหละ feel ร้านเล็กๆแล้วก็เป็นผับเป็นบาร์เป็นร้านอาหาร แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยนะ ถนนพระอาทิตย์ นี่คือเราเดินมาใกล้จะสุดทางอ่ะนะ ด้านหน้านี่ก็คือเป็นถนนที่แบบ ตัดไปทางสนามหลวงแล้วทุกคน ให้ดูอีกนิดหน่อย มันประมาณนี้แหละทุกคนนี่ซอยชนะสงครามเนี่ยอุ้ยอันนี้คือเข้าไป วัดอันนี้น่าจะเป็นวัดป่ะซอยเข้าไปแบบชนะเขาบอกเป็นซอยชนะสงครามอ่ะอาจจะเป็นวัดได้ไปเดินดูท่านนั้นป่ะ
เขาไม่ได้รู้จักมึงเลยเรียกไปเขา
อืม เอ๊ะ โอ้เป็นเป็นทัวร์บริษัททัวร์เป็นอะไรเงี้ยหมดเลยอ่ะ หมดแล้วหมดแล้วทุกคนประมาณนี้แหละ เฮ้ยอันนี้ก็ร้าน อาหาร หมูผัดไทยอุ๊ยร้าน ก๋วยจั๊บยวนกินไหม น่ากินอยู่นะ เอ๊ะตอนนี้เรามากินเอ่อ ร้านก๋วยจั๊บนะครับนี่บรรยากาศเอาร้านก็จะประมาณนี้เขาบอกว่าตามรอยซีรีส์ดังเลยเนี่ย กินน้ำกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งเราสั่งเป็น เอ่อก๋วยจั๊บสองแล้วก็เป็นแบบหมูยอเอ็นนะครับหนึ่งนะฮะราคาไม่แพงนะทุกคนนี่นี่นี่ร้านเขาแบบของคนเยอะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ยังไงบ้างอะไรกินไปแล้วว่ะเอทุกคนตอนนี้ได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นหมูยอแบบเอ็นนะฮะเดี๋ยวเรามาลอง ชิมสิว้ายแซ่บๆอันนี้สี่สิบบาท อืม ไม่แบบ อร่อย อืม
ยาอุบล
อืมอร่อยดีเนี่ย เป็นแบบเอ็นมีเอ็น เขาแบบมีเอ็นแบบไม่มีเอ็นเป็นแบบเนื้อเป็นหมูอะไรเงี้ยนะแล้วแต่นะ แซ่บๆนี่ อืม อร่อย ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับก๋วยจั๊บของเราเองแต่ว่าโต๊ะมันเอียง เนี่ย ว้าวเส้นก๋วยจั๊บ มันเหมือนกับอันนั้นเลยเนาะ
ขนมจีน
ไม่ แล้วแล้วช่องสิงคโปร์ปะขนมสิงคโปร์ <laughs> เหมือนสิงคโปร์เลยทุกคน มีไข่มีอะไรอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ อันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้หกสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบ เดี๋ยวน้ำซุปก็อร่อยดี อืม มากินในวันแบบอากาศ <laughs> ต้องมากินในวันอากาศเย็นๆบ้าง <laughs> อากาศแบบเย็นๆแล้วมากินอุ่นๆ แต่ของเราคืออากาศร้อนๆแล้วก็มากินอุ่นๆอร่อยดี มันจะมีแบบว่าหลายอย่างมีหมูยงหมูยอเนี่ยซึ่งหมูยอมากินหมูยออันนี้ก็อร่อยนะสี่สิบบาท อืม
จริงกินอันนี้ก็อิ่มละ
อืม อร่อยดี
ต้องไปตรงสายนี้ไหมล่ะ
โอ้ นี่ไงซอยชนะสงครามไม่ถ้าเราไป ถ้าเราเดินไปมันก็จะไปทะลุกับวัดชนะสงครามไงเดี๋ยวเราค่อยมาตอนตอนค่ำตอนที่เราจะไปอีกที่หนึ่งอ่ะเราค่อยเดินมา ป่ะ นี่พามาเดินนี่คือถนนพระอาทิตย์นะ
ร้านกาแฟ
อืม นี่คือเราเดินอยู่นี่ถนนพระอาทิตย์คือที่แรกว่าจะไปเดินอีกฝั่งหนึ่งแต่ฝั่งนั้นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ร้านค้าส่วนมากก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้เยอะอุ้ย อิตาลี ไลฟ์อิตาลี เหมือนแบบว่าอยู่ที่อิตาลีอย่างนี้เหรอ มวยไทย street อันนี้คือเดินย้อนกลับนะทุกคน โอ้ นี่ทุกคนตอนนี้เป็นท่าเรือด่วนนะครับเรือด่วนเนี่ย เรือด่วนเจ้าพระยาท่าพระอาทิตย์ด้านในนู้น เดี๋ยวเดินยาวๆไปเอ๊ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันคาเฟ่แบบ น่ารักน่ารัก เล็กๆอยู่ตรงนี้ เขาจะเป็น <laughs> ร้านประมาณนี้นะ มันจะเหมือนแบบ feel โซนท่องเที่ยวอะโซนท่องเที่ยวเขาจะทำประมาณนี้ เอ สี่ เป็นร้านแบบเก่าๆถนนเก่าๆ ตอนนี้คือ เราจะพาทุกคน เราจะพาอุ้ยอันนี้เป็นแบบหอศิลป์นี่ อืมหอศิลป์หอศิลป์นี่เราจะมานี่ คาเฟ่ คาเฟ่นกแก้ว อันนี้คือบ้านเจ้าพระยา นี่บรรยากาศ มีผัดไทย ผัดทงผัดไทยอะไรเยอะแยะเลยทุกคน นี่เลยนะครับก็เดี๋ยวเราแวะคาเฟ่นั่งกันสักครู่หนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งบ่ายสามเดี๋ยวนั่งสักชั่วโมงสี่โมงเย็นเดี๋ยวเราจะออกมาที่สวนสาธารณะนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ดื่มเครื่องดื่มแล้วนะครับ ประมาณนี้เนี่ย ถ้าใครชอบถ่ายรูปเนี่ยมาสายถ่ายรูปแบบ ตึกโบราณโบราณเนี่ยมาแถวนี้ได้นะ เดี๋ยวเราจะไป ว่าจะเดินไปดูตรงพิพิธภัณฑ์บางลำพูนิดนึงนะแต่ว่าน่าจะถ่ายไม่ได้นะเราจะไปดูกันเอง <laughs> ไปเดินดูพิพิธภัณฑ์บางลำพูเพราะว่าตอนนี้บ่ายสามกำลังจะครึ่งเขาจะปิดสี่โมงครึ่งนะ ดูสักนิดนึง โอ้รถเมล์วิ่งสายสามศูนย์ วัดปากน้ำนนทบุรี อันนี้คือ สวนเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยมาเดินเล่นกัน ไปทุกคนตอนนี้เราเดินมาที่ สวนสันติชัยปราการนะครับเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศกันนะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างอุ้ยอันนั้นมีวัดด้วยด้านในอ่ะ นี่บรรยากาศแบบ ตอนตอนนี้ประมาณแบบบ่ายสาม ครึ่ง โอ้บรรยากาศ อ๋อนี่มันเป็นแบบคลองบางลำพูอะเนาะอยู่ด้านข้าง แล้วก็ไปทะลุกับ เนี่ย ทะลุกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้เป็นป้อมพระสุเมรุ สีขาวสวยๆอันนี้คือบ่ายสามครึ่งถ้าจะแบบรอให้พระอาทิตย์ตกดินสวยๆเลยเนี่ยอาจจะต้องประมาณสักห้าโมงหกโมงเย็นนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ ถึงค่ำมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป เดินลัดไปวัดชนะสงครามเพราะว่าถ้าอยู่แบบตอนค่ำเลยอ่ะเดี๋ยววัดปิด เดี๋ยวจะไปไหว้พระต่อ เนี่ยบรรยากาศ นักท่องเที่ยวเขาก็จะมีแบบว่ามาปั่นจักรยานเที่ยวนะเป็นกรุ๊ปนะ นี่บรรยากาศชิลเนี่ย สวยงามอยู่อยู่ติดกับ ท่าเรือพระอาทิตย์นะครับ นี่ เห็นเนาะ คนมานั่งพักผ่อนกัน สวยๆงามๆเดี๋ยวไปดู ตรงแม่น้ำเจ้าพระยา นี่เลย แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้สะพานสวยมาก นี่ อืม นี่ วิวอุ้ยสวยมากทุกคนดูดิ สะพานนะครับ เรือ สวยมาก ที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นคือสะพานพระรามแปดนะทุกคนแล้วก็สะพานพระรามแปดอ่ะมันจะมีแบบด้านข้างก็คือเป็นหอสมุดของ เอ่อธนาคารแห่งชาติแล้วก็มีวัดอินนะ วัดอินทรวิหารที่แบบว่ามีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ๆอ่ะสามารถแบบไปไหว้ตรงนั้นได้หรือว่าก็ ฝั่งทางด้านนี้นะฮะทางด้านซ้ายมือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นสะพานพระปิ่นเกล้า นี่เราสามารถที่แบบนั่งสะพานพระปิ่นเกล้าไปพาต้าได้ <laughs> ไปพาต้า ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอะไรอย่างงี้นะ ด้านหน้าแล้วก็มีท่าเรือพระอาทิตย์นะครับ นั่งเรือ ด่วนเจ้าพระยามาลงเนี่ยท่าเรือพระอาทิตย์ไปขึ้นท่าเรือพระอาทิตย์ตรงนี้ได้นะครับ ท่าเรือพระอาทิตย์ สามารถที่จะแบบมานั่งเล่นมานะพักผ่อนตอนเย็นตรงนี้สวยมากตอนพระอาทิตย์ตกดินนะเนี่ยวิวตรงนี้จะดีมากเลย เนี่ยพาทุกคนมาเดินเล่น สวน นี่คือสวนสันติชัยปราการนะครับ วิว ถ้าใครว่างๆตอนเย็นมาเดินเล่นได้นะแนะนำเป็นแบบช่วงห้าโมงเย็นสี่โมงห้าโมงเย็นนะ พระอาทิตย์ตก มาเดิน ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินย้อนกลับไปไปไหว้พระที่วัดชนะสงคราม โอ้ โหบรรยากาศดีมาก มันต้องน้องคู่เดินไปท่าเรือได้ ท่าเรือไปร้านอาหาร โอ้ ต้นนี้ สวยงาม นะครับ สวน สันติชัยปราการอุยแต่ว่าแบบต้นสีมันไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยต้นนี้ต้นนี้แบบเหลืองเหลืองเด่นมากแล้วต้นนั้นต้นนั้นทำไมเหลืองซีดจังเลย ซีดแบบซีดมากอะต้นข้างหลังอะ เหลืองคนละเหลืองคนละแบบ ใช่เดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้เราไปเข้าซอยชนะสงครามเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปวัดชนะสงครามต่อ ไปเดินพาทุกคนแบบเดินเที่ยวรอบๆแล้วก็ไหว้พระชนะวัดชนะสงครามแล้วเราก็ไปเดินตั้งหัวเสง บางลำพูไงมันมีของขายของกินแถวนั้น เออนี่นะนี่นะ ว่าอันนี้เขายังทำพื้นไม่เสร็จนะ <laughs> ทำทางเท้ายังไม่เสร็จนะ อืมเดี๋ยวข้ามเดี๋ยวข้ามไปฝั่งทางนู้นนะฮะ เพื่อที่จะเดินทางไป อีกซอยหนึ่งนะครับ นี่ข้ามตรงนี้ได้ ป๊าบ เดินยาวๆไปเลย